เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ Semicolon Gamer วันนี้เราอยู่ในเกม HAIKYU flyhigh นะครับก็ ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังดูคลิปอยู่ก็จะเห็นภาพหน้าปกอะไรที่มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ผมก็จะมา พูดถึงประเด็นและสิ่งสำคัญและข่าวสารที่อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ ว่า มีอะไรและทำไมถึงต้องพักนะครับผมก็วันนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนั้นก็ขอฝากร้านบริการรับเติมเกมนะครับ Elasticshop นะครับ เติมถูกรวดเร็วทันใจสบายเงินในกระเป๋าคุณครับไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือ พี ซี Steam Gift Card หรือว่าบริการอื่นๆก็สามารถทักเข้าไปถามและสอบถามได้นะครับ อ่ะโอเค ก็ เป็นเรื่องอัน อาจจะเรียกว่าแบบ ถึงเวลาแล้วครับที่แบบรู้สึกว่าตัวผมอาจจะต้อง ออกมาพูดเนาะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันจะต้องมีวันพักบ้างนะครับก็ ในวันนี้คลิปที่ผมจะพูดไปนั้นก็ คง หนีไม่พ้นนะครับ เกม Haikyuu เนาะที่อยู่กับเรากันมานานแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันมาถึงณจุดจุดนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ตัดสินใจแล้วว่า มันคงถึงเวลาของ เฟส ที่ตัวละคร ยู อาร์ นะครับจะต้องอำลากันแล้วแล้วก็จะไปเข้าสู่เฟสของช่วงตัวละคร เอส พี นะครับก็จริงๆแล้วก็หยอกๆทุกคนนะจริงๆก็เป็น feeling ที่แบบว่า อ่ะมันจะอำลาอยู่แล้วแหละก็ทำคลิปซะหน่อยละกัน แต่จริงๆมันก็ยังไม่มีอำลาหรอกก็ยังมีคาเกยามะแล้วก็มี เอ่อ ซากุซะมีโคโมริอยู่เนาะที่ยังอาจจะเป็นเรียบเรียงไทม์ไลน์กันมาแต่คราวเนี้ยวันเนี้ยผมจะเรียกว่ามาสรุปและวิเคราะห์แล้วก็ คาดเดาเนาะว่าตัวละครตัวต่อไปจะเป็นใครแล้วก็ทำไมเหตุผลถึงเป็นอย่างนี้แต่ก่อนอื่นนั้นผมขออนุญาตยกสไลด์มาก่อนนะครับ สไลด์ที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเรียกว่าการเรียงไทม์ไลน์นะครับก็จริงๆแล้วผมลืมใส่รูปวากาโทชิไปเนาะก็ไม่ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับวากาโทชินะครับแล้วก็ตัวที่ตู้ที่สองนะครับจะเป็นคุโรเทซุโร่แล้วก็โออิคาวะโทรุตามด้วยบุคุโตะแล้วก็ตามด้วยมิยะอัตสึมุและตามด้วยโอซามุ แล้วก็เป็น โคไล อันที่ห้าเป็นฮิโรกามิแล้วก็อันต่อมาเป็น คาเกยามะอันนี้ผมเรียงตามเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับส่วนต่อมาครับ เอส เอส อาร์ ตัวเออ S หลังจาก คาเกยามะไปแล้วอ่ะมันก็อย่างอย่างที่บอกว่ามันจะมันจะอำลายาวๆเลยจน เข้าสู่ช่วง เอส พี นะครับ เอส พี แรกจะเป็น ฮินาตะแล้วก็เคนมะคู่แรกนะครับแต่ว่าเฟสแรกครึ่งแรกที่จะมาก่อนจะเป็นฮินาตะคู่ต่อมาจะเป็นเคนมะ และ ถัดจากคู่เคนมะอีกแล้วก็จะกลายเป็นนิชิโนยะยูแล้วก็สกาวระโคชินะครับ แล้วก็ตามมาด้วย phase ของโบคุโตะที่เป็นเซต summer ก็น่าจะเป็นช่วงฤดูร้อนของทางญี่ปุ่นนั่นแหละก็จะเป็นโบคุโตะอาคาชิแล้วก็อาโอนินะครับแล้วก็จะวน rerun กลับมาเป็นซากุสะแล้วก็โคโมริเนาะซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้วางตำแหน่งไว้แต่คราวเนี้ย ในที่ผมไปดูหรือว่าแบบย้อน feedback ย้อนแบบย้อนกลับไปดูพยายามไล่ไปดูแล้วก็ไปเทียบกับเทศกาลต่างๆอ่ะ ผมรู้สึกว่า เฮ้ยหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเราอ่ะอาจจะมีการพลิกหรือว่าการปรับตัวอะไรใหม่ไหมหรือแบบการอาจจะมีแบบการพักเบรกไหมโอเค ในวันนี้ผมก็จะมาสรุปเอ่อเรียกว่าความเป็นไปได้ละกันว่า อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างกับเซิร์ฟเวอร์เราและ เราจะต้องรับมือยังไงใครจะต้องเตรียมตัวอะไรก็ต้องควรระวังไว้ก่อนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียงไทม์ไลน์กันก่อนเลยนะครับโอเคทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงสไลด์ปรับใหม่นะครับอันนี้ บอกไว้ก่อนนะก่อนจะรับชมคลิปนี้อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆและก็ ใช้เรียกว่าข้อมูล Data เท่าที่จะหาข้อมูลให้ได้เนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ ยังมีความแบบ กังวลใจอยู่บ้างว่า ฉันจะเก็บเพชรทันไหมถ้าบางตัวอาจมีการรัดหรือการเตรียมแผนอะไรต่างๆที่ค่อนข้าง ต้องละเอียดมากๆกับเรื่องนี้นะครับ โอเค เอ่อคราวนี้เราจะมาพูดถึงประเด็น ที่ความเป็นไปได้ก่อนความเป็นไปได้แรกก็คือเซิร์ฟเวอร์เราจะยังเรียงไทม์ไลน์ตามเซิร์ฟเวอร์ของ Japan ก็คือไทม์ไลน์ตามตัวละครที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือไล่เรียงกันมาเลย ไทม์ไลน์รูปแบบที่สองก็คือหลังจากเอ่ออ่ะผมขอยกโคไลไปก่อนนะครับโคไลมาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโคไลมาตัวแรก ตัวต่อมาเป็นฮิรุกามิใช่ไหมครับ คราวเนี้ยคู่เนี้ยมันอาจจะจบไป คู่ต่อมาครับเอ่อเราจะเป็นซากุสะกับโคโมรินะอ่ะโอเคคราวเนี้ย part ตรงเนี้ยผมอาจจะแบบหารูปโคโมริไม่ทันเนาะผมขอเขียนก่อนละกันนะครับว่าเป็นโคโมรินะครับ อ่ะโคโมริ โคโม ริ อ่ะอาจจะเป็นซากุสะกับโคโมริแล้วก็จะเข้า phase ของเป็น อันนี้คาเกยามะ และตามด้วยฮินาตะ เอส พี นะครับซึ่งถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ถึงคิดว่าเป็นอย่างนี้เอ่อผมจะบอกอย่างนี้ก่อนครับเบื้องต้นระดับอย่างแรกนะครับคือฮิรุกามิของเราถ้าเราดูตามปฏิทินเขาจะจบเมื่อวันที่สิบเก้า สิบวันพุธที่สิบเก้าโอเคเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเขียนนะครับ ตรงนี้ จบวันที่สิบเก้า พอจุด ยอ อ่ะโอเคสิบเก้าพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ตู้ถัดมาที่จะมีความเป็นไปได้ก็คือ อาจจะเป็นไม่ซากุสะหรือก็โคโมริ นะครับเพราะฉะนั้นตู้สองตู้เนี่ยจะมีไทม์ไลน์คือสิบเก้า ยี่สิบหกแล้วก็วันที่สามเท่ากับว่า ไม่ว่าซากุสะหรือโคโมริมาก็ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นวันที่สิบแปดอ่ะ สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสาม ถึง วันที่อะไรนะผมลืมวันที่สามธันวาคมนะครับ อ่ะพอจุดคอธันวาคมนะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่า พอวันที่สามธันวาคมเสร็จแล้วปุ๊บ เขาก็จะมีการเปลี่ยนคู่ ก่อนก็คือจะเป็นคู่ของ เอ่อตัวของคาเกยาม่ามาก็คือ สามใช่ไหมครับก็คาเกยาม่าก็จะยาวตั้งแต่วันที่สามถึงสิบเจ็ด อ่ะ คาเกนะครับ สาม ธันวา ถึงสิบเจ็ด ทอจุด คอ ธันวาคม และปิดท้ายด้วยปิดท้ายปี ด้วย ฮินาตะโชโยก็คือสิบเจ็ด ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมถามว่าทำไมไทม์ไลน์เป็นงี้เพราะอย่างที่บอกว่า เอ่อ เอส พี มันมีคำว่า Special เพราะฉะนั้นเสื้อหรือชุดเสื้อผ้าอะไรต่างๆมันจะเป็นไปตามฤดูกาลเพราะฉะนั้นแล้วการที่ฮินาตะเข้ามาในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวามันจะกลายเป็นว่าเถอะว่าเป็นช่วงวันปีใหม่ นึกออกใช่ไหมก็คือฮิโรกามิจบเมื่อวันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่สิบ November ใช่ไหมครับก็จะจบวันที่สิบแปดและสิบเก้าจะเป็นซากุสะหรือโคโมริก็ตามถึงวันที่สาม เสร็จแล้ว part ต่อมาก็คือสามถึงสิบเจ็ดก็ จะเข้าสู่คาเกยาม่าคาเกยาม่าก็จะยาวแล้วก็ฮินาตะต้อนรับปีใหม่ ก็คือเซตเนี้ยมาจบและต้อนรับฮินาตะวันปีใหม่พอดีนะครับวันที่สามสิบเอ็ดที่ฮินาตะอาจจะมามีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้ว ไทม์ไลน์มันก็จะกลายเป็นประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็จะกลายเป็นชูฮินาตะขึ้นมาคราวนี้มันก็จะมีความ make sense คำว่า เอส พี ที่แปลว่า specialist หรือว่าเทศกาลหรือว่างานต่างๆลื่นเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นแล้ว เหตุผลแรกที่ผมอยากจะให้ที่สุดเลยก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้ แต่เหตุผลที่สอง ก็คือ มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะกลับมาเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วก็ไทม์ไลน์เป็นเหมือนเดิมแต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่เวลาผมทำคลิปหรือว่าผมจะพูดมักเสมอไปว่า ตอนเนี้ยมักจะมีความแปลกคือเรื่องของระบบโค้ชที่ยังไม่มานั่นเองนะครับก็ ในมุมของผมที่จะวิเคราะห์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นประเด็นที่รู้สึกว่า อ่าต้องหยิบยกขึ้นมาก่อนเพื่อเตือนสติสายฟรีหรือว่าสายเติมให้ระวังตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ดีไม่ดีคากุสะหรือว่าโคโมริอาจจะแทรกเข้ามาก็ได้ หรือไม่ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นอย่างนี้ไทม์ไลน์ก็อาจจะเป็นเหมือนเดิม อย่างนี้ตามปกติทุกคนก็จะ happy และสบายใจ แต่ว่าถ้าเกิดมาอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะตรงกับที่ผมบอกว่ามันคือการน่าจะเตรียมใกล้สิ้นสุดและอำลาของตัวละคร ยู อาร์ ทั้งหมด และเริ่ม phase ของตัวละคร เอส พี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้หากคุณมีความคิดเห็นอะไร หรือเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์และร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ เพราะอย่างที่บอกว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นเพียงแค่ผมเพียงคนเดียว ฉะนั้นแล้ววันนี้ Semicolon Gamer ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ